พี่น้อง เบิ่งอันข้างล่างบ่มีแนวอ้อมเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแมวมาหยองมากินของข่อย เหลือแต่ต่อ เบิ่ง มันจะกินเหียนมาเหียนมา เบิ่งอันที่เพิ่นบ่บ่ได้กินเด้อบัดนี้เบิ่ง ก็สิเป็นใบจังซี่เนาะพี่น้อง บัดพอเพิ่นกินแล้วเหลือแต่ตอนี่แม่พี่น้องมึงนะ โอ้ย คือกองนี่ข่อยบ่ได้เอาอิหยังล้อมไว้ โอ้ย ข่อยสิหาหยังแนวแนวหยังเนาะมาอ้อมไว้ บัดข้างเทิงมึงพี่น้องข่อยเอาผ้าแยงอ้อมไว้เด้นี่ เอาผ้าแยงอ้อมแม่พี่น้องมึงนะ ใครแน่แต่ก่อนนี่โอ้ยเพิ่นขึ้นมาหูทางกิน อันนี้เอาผ้าแยงอ้อมไว้เด้อนี่ ถ้าโพดมันเหลือแท้ ตำบ่เขาเจ้าอยู่เฝ้าอยู่หยังแล้วเนาะ อันนี้ก็เอาขึ้นพี่น้อง กล้องกล้องโฟมกล้องนี่เอาขึ้นที่สูงๆไว้ กล้องโฟมนี่มีจักกล้องมีจักถ้วยบ่ติพี่น้อง มีอยู่สี่สิบห้าถ้วย มีอยู่สี่สิบห้าถ้วยเบิ่งถ้วยหากเพิ่นครับครับถ้วยแล้ว สี่สิบห้าถ้วย ขันขาย เงาละสิบบาทก็ได้เท่าใดล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นใหญ่ก่อน สิบบาทก็น้อยเดียวนึงเด้ กองโฟมกองนี่สี่สิบห้าถ้วย ไปหดบักพริกกันบัดนี้ หดบักเขียก่อนพี่น้อง หดสู่เช้า ได้ปลูกแล้วบ่หดกะอันเลียโตนสาดเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งก่อน <laughs> ข่อยสิหดบักพริกก่อนพี่น้อง หดบักพริก หดบักเขีย นี่บักพริกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดไอ้ตะกร้าบักพริกก็ได้ นี่บักเขีย โอ้ยหดแล้วใบแตกเขียวงามดีครับ แล้วก็เด็ดยอดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เด็ดยอดเพิ่น เด็ดยอดให้เพิ่นแตกไหม คันบ่เด็ดยอดมันก็สิบ่แตก ให้เด็ดยอดจักหน่อยนี่แตกดีคักพี่น้อง เด็ดยอดให้เพิ่นแตกเพิ่นกำลังแตกกำลังงาม อุ้ย รั่วรั่วดีคักว่ะ
งามเป็นเกีย
เออกำลังงาม <laughs> ต้องหนึ่งหันห้อนกับเหี่ยวเบิด ต้องห้อนแล้วก็เหี่ยว ผ่าตัวเล่มคุ้มไปเอา เดี๋ยวผ่าตัวเล่มคุ้ม ผ่าบ่ผ่าตัวเล่มคุ้มเดี๋ยวบ่ได้กินนะนี่ห้อนแห้ง บ่หดก็บ่ได้กินพี่น้อง หดเพิ่นก่อน เพิ่นแดดร้อน <laughs> หดบักพริกก่อน โอ้ย โอ้ยเหมือดตึบ พริกกำลังงามกำลังแตก ได้เด็ดเด็ดยอดเพิ่นไว้เนาะ เด็ดยอดเพิ่นไว้ให้เพิ่นแตกพี่น้องเอ้ย คันบ่เด็ดก็บ่แตกยอดเด้ต้องเด็ดไว้นำ ผักแป้นข่อยกำลังงาม สิได้คั่นส้มผักแป้น ว้าย แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า